อีก500 เมตรเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาอะไรล่ะ เขาให้ไปเลี้ยวซ้ายมึงเห็นป้ายไหมน่ะ โอ้ กูจะเชื่อใครดีเนี่ยเชื่อป้ายหรือเชื่อสิริ
บอกให้เลี้ยวทำไมไม่เลี้ยว
โอ้ก็ป้ายมันบอกไปอีกทางนึงไงกูเลี้ยวขวาป้ายบอกเลี้ยวซ้ายอะไรของมึงเนี่ยสิริ
มึงเถียงกูทำไมมึงรู้ทางหรอ
กูรู้ว่ามึงเป็นคนบอกทางแต่มึงจะมาให้กูเลี้ยวได้ไงล่ะ ป้ายมันบอกไปซ้ายสิริมึงทำอะไรเนี่ยแล้วมึงบอกกูเลี้ยวขวาอะไรของมึงเนี่ยสิริ
ถ้ามึงรู้มึงมาถามทางกูทำไม
เอ้า สิริเหี้ยอะไรมาด่ากูเนี่ยมึงบ้าปะเนี่ย มึงเป็นระบบดิจิตอลไม่ใช่เหรอ AI ไม่ใช่เหรอมึงมาด่ากูได้ไงเนี่ย
สิริก็มีหัวใจนะมึง
โอ้เจ๊ตายไอ้สิริ มิน่าล่ะเขาถึงไปฟ้องสิริกันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เป็นไรละวะพูดดีๆนะบักฮูผี
ยังเถียงเขาไม่ตกฟากอีก